พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดปวกตาบใหญ่จ้าพี่น้อง พู้นนะ โอ้ย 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 มด มด พู้นนะพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้า
เดียว
ป๊าดพี่น้อง เห็ดกอแดงจ้า ดอกเดียวจ้า หางดอกใหญ่คัก
เขาไปเฮ็ดแนวเอาไปใหม่
ได้บ่ งามอยู่เด้ ได้อยู่ดอกมันแก่นอยู่จ้ะ โอ้ เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง หม่องละดอกจ้ะ งามๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวยาย งามๆ เห็ดเผิ้งตองจ้ะ มาแต่เห็ดปวกดอกเดียวจ้า เห็ดอื่นๆ บ่เห็นออกเลยจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งตองจ้าพี่น้อง ย่างมาตั้งไกลจ้า เพิ่งมาพ้อเห็ดเผิ้งตองจ้า เบิ่งเห็ดข้าวโพดใหญ่จ้า งามงาม ยืนอยู่ผู้เดียวพี่น้องพู้นน่ะ ว้าย แปลกแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดขี้เถ้าจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ ความขึ้นงามๆ จ้า เห็ดซีนจ้าพี่น้อง อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดซีน เอาไว้ถ้าซุปจ้า พี่น้อง เห็ดกระแป้งเกิดเป็นเหง้าจ้ะ สามดอกนี่งามงาม อันนี้ดอกจูม นั่นน่ะ งามจ้าพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่จ้ะ อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกตาบจ้าพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้อง อุ้ย มีดอกเดียวจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะ ขาวจ้าพี่น้อง หาแค่ดอกหนึ่งจ้ะ ความขึ้นพี่น้อง ปวกดอกเดียวพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง เห็ดกระแป้งจ้ะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาใหญ่จ้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามงาม ป๊าด เห็ดไข่จ้า เหลืองงามงาม เอาขาคือยาวแท้ พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เห็นดอกเดียวหนึ่ง ดอกบักงามหนึ่งจ้ะ เห็ดดินขาวจ้าพี่น้อง นี่ทั้งหลังนะยาย ต้นกบกอก ทางพุ้นพี่น้อง นั่นพี่น้อง สามดอกงามๆ จ้า พ้อเห็ดไข่พี่น้อง เห็นดอกเดียวนึงจ้า แต่ทางทรงอยากเฒ่าแล้วค่ะ พ้อหมู่อีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดไข่ แต่ว่าก็ทรงเฒ่าคือกันจ้า บ่มีคนเข้ามาเห็น พี่น้อง เห็ดไข่จ้าพี่น้อง ดอกนี้เอาบ่ได้แล้วจ้า ดอกนี้เฒ่าแฮงอะ ดอกนี้ได้อยู่ โอ้ย พี่น้อง ขาเห็ดปวกไก่น้อย ขาใหญ่ๆ พุ้นน่ะจ้ะ งามงาม เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตาสะออนคักจ้ะ
ไปทางไหนล่ะ
จักไปทางไหนแน่ พี่น้อง ขา เปิด มาเก็บนำกันจ้า เห็ดดินขาวจ้าพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวจ้า เห็ดกอแดงจ้าพี่น้อง เห็ดดินขาวใหญ่จ้า เห็ดขี้เถ้าจ้าพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวจ้าพี่น้อง งามอยู่ เห็ดดินขาวจ้าพี่น้อง พ้อแต่เห็ดปวกดอกเดียว มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ เห็ดเผิ้งตองจ้ะ พวมออก พวมขึ้นดอกงามๆ จ้ะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องสาวอีสานพาเลาะนี่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดเคิ่งกะต่าอยู่ค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ